สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์สายฟรีของ Forgotten Hall ด่าน1นะครับ ก็โหมดนี้มันจะเป็นคล้ายๆเหมือน Abyss ในเกนชินนะ ซึ่งก็สำคัญนะครับ เพราะว่าให้รางวัลอะไรเยอะ แล้วก็จะมีปลดล็อกตัวละครฟรีตอนด่าน3ด้วย ซึ่งวิธีการปลดล็อกบทนี้ก็คือคุณต้องเล่นให้ถึงเลเวล 21 แล้วทำ quest แสงไฟทอประกายนะครับ มันก็จะมามีกระจกที่ตรงนี้นะฮะ โอเค
忘却の庭に入りたい。
quest ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มไกด์ด่านหนึ่งเลย ก็เราจะเจอศัตรูที่แพ้จินภาพ ซึ่งถ้าคุณไม่มีเวลก็ช่างมันนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ตัว damage เป็นกายภาพกับลม ก็ตัวหลักกายภาพกับต้านเหิง แล้วก็มีตัว heal ตัวหนึ่ง แล้วก็เอาแอสตามา support จริงๆแล้วตัวที่ 4 นี่คือไม่ fix นะครับ จะใช้อะไรก็ได้ ในที่นี้ผมก็เอาแอสตามา support นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็จะมี buff damage ลมนะครับ ถ้าคุณมีตัวลม 2 ตัวเช่นแซมโปก็เอามาใช้ได้แทนตัวหลักอะไรแบบนี้
対処法を考えよう。
ก็ buff ต้านเหิงก่อน
これで万全だ。
ตัวอื่นไม่มี buff อะไร มอนที่เจอก็จะแพ้กายภาพเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเราเอาตัวหลักฟาดไป wave แรกเราก็เอาต้านเหิงเคลียร์ตัวกลางนะฮะ
誘ってないけど。
ตัว support ก็ตีธรรมดาไป แล้วก็ตัวหลักฟาด
騒ぎを起こしたくはない。
แล้ว ตรงนี้เดี๋ยวใช้ไม้ตายตัวหลักเลยก็ได้
ルールは破るためにある。
รีบเคลียร์ตัวลูกน้องมัน แล้วก็เอาต้านเหิงเดี๋ยวเคลียร์อะไรก่อนดี เอาเป็นตัวบอสก่อน <laughs> เตรียมเบรกตัวบอสไปก่อน
礼儀がなってないわ。それ。
ใช้ไม้ตายต้านเหิงเลย
生死虚実、一年の同点原型、超無一角。
ปึ้ม แล้วบอสมันชาร์จ
始めるか。
นี่นะฮะ พอบอสมันชาร์จ เราก็พยายามรีบเบรกมัน จะเป็นการ cancel ท่าชาร์จของบอสได้นะครับ นาตาชาก็ตีบอสไป
おやすみ。平気よ。
争いに意味はない。
ต้านเหิงก็เบรกบอส
うん、
แล้วก็แอสตาตรงนี้ปิดเลยก็ได้จบเลยก็ได้
怖くないよ。
โอเค อันนี้ก็คือจบของด่านแรกนะฮะ มันไม่ยากอะไร เดี๋ยวด่านต่อๆไปก็จะรีบตามมานะครับ อันนี้เป็นของสวมใส่นะครับ ตัว damage ก็อัพเลเวล 40 ถ้าเป็นไปได้ Light Cone ผมใช้เลเวล 30 3 ดาว skill ก็อัพไปนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ relic เน้นอัพเป็นตัวส่วนหัวแล้วก็ถุงมือนะครับ เลือดกับโจมตี ช่วยได้เยอะมากต้นเกม แล้วก็ดาว 3 อันนี้ก็ได้จากพวกเนื้อเรื่องนะครับ แล้วต้านเหิงก็เลเวล 40 เหมือนกัน ตัว damage ใช้ Light Cone อันนี้มีแจกนะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็เลเวล 30 แล้วก็ skill อัพไปนิดนึง relic ก็อัพ 2 อันนี้ สุ่มดาว 0 นาตาชาเลเวล 4 Light Cone เลเวล 30 skill ก็อัพไปเลเวล 2 Relic ก็อัพแค่ส่วนเลือดก็พอไม่ใช่ตัว damage แล้วก็ดาว0แอสตาก็เลเวล 30 Light Cone 3 ดาวเลเวล 30 skill ยังไม่ได้อัพเลย <laughs> Relic ก็มีเพิ่มเลือด แล้วก็กลุ่มดาว0นะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ผมก็มีเนื้อหาแค่นี้นะครับ ยังไงถ้ามีประโยชน์ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ร้าน PowerPay ร้านรับเติมเกมสุดประหยัดปลอดภัยที่ผมเติมมาเป็นปีไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund นะครับ ร้านนี้รับเติมหลายเกมเลยเกมนี้ก็เดี๋ยวน่าจะรับเติมแหละ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการทำระบบนะฮะ ถ้าใครสนใจอยากจะประหยัดเงินในการเติมเกมก็แนะนำร้านนี้เลยครับ ไว้ใจได้แน่นอน วิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ